คือผู้งามเถอะละ
ผู้งามบ่
ซื้อหยังฮะเนี่ย ฮะ ชื่อแอมจักปีละครับ
78
78ป้าเท่ากับแม่ผมตัวนี้
แม่นบ่ทำไมรู้ทำไม
เท่าไหร่เกาะ
75
75
โอ้ลดลงแล้วลดทำอีกเสือ
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้ว
18
18
เออแม่นอยู่แต่พอเสืออยู่
สรุป เท่าไหร่
19 ปี
19 ปีโอ้คือปียา19
โอ้เอ้ยแม่
มันส่งขอความแชทมาบ่งได้บักกอดขึ้นนั่นหัวเถอะบ่
ไปละเดี๋ยวไป งานเขาจ้างอยู่แล้วนั่นบ่
ไม่แม่นบักกอดบ่
เอานางตาแม่นน่ะ
กอด
ครับไอ้สวัสดีครับ
เอาตัวก็เปลี่ยนทรงผมใหม่ซะบ่หำ
สวัสดีครับ
แม่นครับมันผมมันบ่โป้ง
ผมบ่ป้อง
แม่นได้สำนี้นะ
เออเมียติ
โอ้ยเมียจังได๋เดี๋ยวนี้
ฮะ
พาน้อง ไปพุ่นนะไปตลาดพุ่น
บ่น้องสาวบ่นี่
น้องสาว
จาน
ครับ
น้องสาว
น้องสาวเรา
แม่นน้องสาว
คือผู้งามเถอะละ
ผู้งามบ่
ซื้อหยังฮะเนี่ย
เสียม
ฮะ ชื่อแอมจักปีละครับ
78
78ป้าเท่ากับแม่ผมตัวนี้
แม่นบ่ทำไมรู้ทำไม
เท่าไหร่เกาะ
75
75
โอ้ลดลงแล้วลดลง
ลดแล้วลดให้คนไกลลดแล้วแต่เจ็ดไปแล้ว75
แม่น
โอ้
ทำอีกเสือทำอีกเสือ
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้ว
18
18
เออแม่นอยู่แต่พอเสืออยู่
สรุป เท่าไหร่
19 ปี
19 ปีโอ้คือปียา19
โอ้เอ้ยแม่นปี18ปีหน้า19
เลขนี่ออกเพิ่นบอกเลขได้บ่เนี่ย
โอ้ยบอกได้เลยออกสามงวดติด
ติ ทั้งหมดติด ถือกนี่บอกเลยเท่าไหร่
ถือกินเนี่ย
ถือกินโอ้ติดนี่เขา
ถือกินแต่ว่าหลังจากนั้นถือตลอด
อ๋อ
เป็นจ้างมาล
นี่
โอ้จังหมอลำติมักหมอลำติลำเป็นบ่ครับ
ำมันเป็นอยู่เป็นนักร้อง
ลำ
เป็นนักร้อง
เป็นนักร้องรถแห่
โอ้ ลำไปฟังเลยตั้งปีก่อนตอนนี้
25
25อ๋อ
มันที่ไปแบบมันหุ้นน่ะหุ้นน่ะ
โอเครุ่นขึ้นลงขึ้นลงเลยแต่จะมากันละ
เดี๋ยวแต่จะว่าเวลา
โอ้แต่ปองจะมักบ่เหรอ มักบ่
ที่แรกก็18เออ
เออเย็บจังสีมักบ่ล่ะน้องเอมมี่บ่มักเนาะ
มาก
จังสีเด้
มาผู้ใด มาผู้ใด
น้องเฟรม
โอ้มักรอคือจังโอ้ จักปีก่อ
18
18โอเคซ้ำมันเก่าอยู่คือเตียดหุ่นเนาะ
มันเหลวแต่อารมณ์
อ๋อเอมมี่นี่มักบ่ล่ำบ่ล่ะอ๋อเอาล่ำฟังได้จังไหนอ่ะ1 2 3โอ้มวนหลาย
ยัง
อุ้ย
ยังบ่ทันได้ล่ำคืออารมณ์มันต้องไป
อ๋อต้องเบี้ยวก่อน
เรื่อยๆอ่ะอันนี้ถือให้ก่อนอ่ะมือสิออกมาก่อนเด้
โอ้มือออกมาก่อน
มือออกก่อนอ่ะมือออกมาล่ำบัดเนี่ย เห็นบ่
โอ้อ่ะล่ำนี่ฟ้อน
อันนี้ฟ้อนปุ๊บแล้วก็สิล่ำ
อ่ะล่ำเอออ่ะ
อ่ะล่ำ
ฮักอายฮักคุณคุณฮักกัน อายได้พงฟัน
เนี่ยเดี๋ยวแปลเดี๋ยวผมแปลฟัง ฮักอายหลายเด้ออายน่ะอยู่ในความฝัน อ่ะลองต่อล่ำต่อล่ำต่อ
ฮักหลายแล้วหึรับฟ้า พอรู้กันนี่เตะขัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮักอ้ายหลายอ้ายนะอยู่คนละฟ้าแต่เป็นพ่อลูกพ่อเมียกันเนี่ยก็ฮักกันเอาอีกรอบนึง
ฮักอายอยู่เทิงฟ้าน้องห่วงน้องเด้อ
ครับ นั่นแหละ
คือบ่แปล
คือบ่แปล
บางครั้งผมก็บ่ได้เด้ครับ
โอ้
เจ้าก็พยายามทำความเข้าใจเองเนี่ย
จะมาเด้อ
บางครั้งก็ไม่ได้
ชื่อยังก่อนครับ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร แต่ก่อนทำงานบัญชีใช่ไหมนี่ แม่นบ่
เฮ็ดงานหยัง
ให้งานเพชรบัญชีบ่
ทำงาน
แต่งตัวคือจัง
ตรงโรงแรม
โอ้โรงแรมโอ้พนักงานต้อนรับ
พนักงานต้อนรับ
อ๋อสวัสดีนักเที่ยวเดินเข้ามาเนี่ยเอมี่จะทักทายไงอ่ะ
เขาจะมาพักที่โรงแรมเรา ต้อนรับหน่อย สวัสดีครับ
ครับ
กี่คนครับ
เอากี่ห้องคะ
สองห้อง
เอาสองห้องพักกับใครคะ
ไม่ใช่ เจ้ามาพัก
เราบอก
เขาเป็นคนต้อนรับ
แต่แล้วเรานั่นบอกคุณก็ใส่ก้นตัวอ่ะโอเค
มากี่คนคะดิ
สวัสดีครับ
ที่มาห้องค้างโรงแรมเหรอ
ใช่ครับ มีห้องว่างไหม
ว่างอยู่อะ
มีห้องเบอร์ไหนบ้าง
มือหก
เบอร์6ชั้นไหน
สร้างสอง
ชั้น2ข้างๆเบอร์6เป็นเบอร์อะไร
มือห้า
เบอร์5ข้างๆเบอร์5เบอร์อะไร
มือหก
เบอร์6เพราะว่าตึกนั้นอยู่2ห้องหากับ6อ๋อแล้วชั้น3มีกี่ห้อง
สองห้อง
2ห้องเบอร์อะไรบ้าง
มือหก
เบอร์6แล้วก็
มีแอร์ด้วย
มีแอร์ด้วยแอร์ราคาเท่าไหร่
200,000
200,000คนตายไป
มันเป็นแอร์ที่ว่า
โอ้มัน
น้ำเข่า
ตึกพี่ต้องแล้วแต่มันขนาดกับยูพักได้อ๋อถ้าไม่มีแอร์เท่าไหร่
200,000
200,000ด้วยกัน แล้วแนะนำให้นอนห้องไหนดี
ห้องมันมีแอร์ได้ไหน
ห้องไม่มีแอร์
อ๋อดีกว่า
ดีกว่าประหยัดไง
เพราะที่นี่เมืองเลยอากาศมันเย็น
อากาศมันเย็นอยู่แล้ว
แล้วห้องพัดลมเท่าไหร่
เปลี่ยนเยอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ห้องพัดลมเท่าไหร่เขาถาม
ห้องพัดลม
เป็น40 แสน
40
40 แสน40 แสน4 32
ก็แพงกว่าห้องแอร์เอาห้องแอร์ดีกว่า
ห้องแอร์เนาะ
ห้องแอร์ดีกว่า
เตียงเดียวหรือเตียงคู่
เตียงเดียวหรือเตียงคู่
เตียงเดียว
เตียงเดียวเตียงเดียวเตียงเดียวกี่แสน
10 แสน
10 แสนล้านหนึ่งเตียงคู่เท่าไหร่
สองคู่นะสอง
ผมว่าจะไปนอนบ้านดีกว่าไหม <laughs>
แม่นบอก
สำหรับคนมีเงินอีดีดิ ถามเขาว่า กินอะไรเป็นอาหาร กินอะไรเป็นอาหาร
กินอาหาร
ถามเขากินอะไร
อ๋อมีอาหารเช้ามี breakfast มีอะไรที่เป็นกับข้าว ไหม
มีปลาหมึก
แล้วคุณกินอะไรเป็นอาหาร
ขี้
อ๋อคือไข่ออกมาแล้วก็กินขี้ของไข่ต่อ
โอ้
ผมก็ไปเรื่อยของผมเลย ครับ
แล้วทำงานโรงแรมเขาให้เงินเดือนเท่าไหร่ครับ
10 แสน
60 แสน โอ้โรงแรมมันรวยเนี่ยโรงแรมใหญ่จูนนะ60 แสน
จืนก่อน
อ๋อแล้วพนักงานต้อนรับ60 แสนหัวหน้าได้เท่าไหร่
20,000
20,000โอ้ได้โอ้เนาะสิพาน้องไปเสียเสน่ห์
ครับผม
พาน้องไปเสีย
พอดีว่าคนติดต่องานมาครับ
โอ้
ติดต่องานมาเดี๋ยวผมต้องโทรหาเขาก่อน
ว่ามันไปเก็บเห็ดบ้านเขาเห็ดออกป่ะบ้านเราเห็ดออกไหม
ไม่มี
กิโลเท่าไหร่
10 แสน
10 แสนเห็ดละโงกเท่าไหร่
ผมว่าไปหาเองดีกว่า ไปย่างหารอตามโลกเองดีกว่า
โอ้
อย่าไปถามเลยไป
มักบ้องสิ
บ่มัก
บ่มัก
อ่ะเฮ้ยจีบผู้ว่าเป็นว่าอยากเป็นหมอ
ชอบเออเดี๋ยวถามนี่เห็น
ผู้หญิง
เคยไปดูหนังเรื่องนี้ยังไปดูหรือยัง ผู้บอกที่บ้าน
ดูแล้ว
ดูแล้ว
ว่าเสื้อไปมาแจก
เออเอามาแจกอยากได้เสื้อบ่ อ๋อเอาใส่เสื้อเอาไหมจะเอาตัวนี้ให้เหลือแค่ตัวเดียว
ถอดเลยถอดเลย
เอาไหม
ได้สิดีใจได้นี่
เอาไหมเอาเสื้อไหม
เอา
เอา
ถอด
เสื้อตัวนี้ราคาเท่าไหร่
10,000
10,000ถ้าให้ฟรีเอาไหม
ไอ้ฟรีเอาปะ ให้ฟรีเอาปะ
เห็นหลายตัวอยู่
เห็นหลายตัวอยู่ สรุปว่าเอาเนาะเอาให้น้องหน่อยไปเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
10 ล้าน
10 ล้านเอาละกูว่าเลย
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตามยอดวิวยอดคนเบิ่งหนัง
วันนี้มีโอกาสเดินทางมาจังหวัดเลยครับเราเดินทางมาจากอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยไปเที่ยวงานผีตะโขนครับขากลับมาผ่านวังสะพุงก็เลยมาหาน้องสายอยู่วังสะพุงฮะแนว
ครับผม
เป็นปะ
ดีครับ
นี่คือน้องชายนะครับน้องก๊อตนะครับและคือน้องเอมี่นะครับนี่คือนักแสดงของดาราช่องนะครับที่เป็นหลานสาวก๊อตซึ่งแต่ก่อนเอมี่เป็นคนที่บกล้าแสดงออกนะครับแต่ตอนนี้เอมี่เริ่มเบาเริ่มจ่ายเป็นแล้วค่าดองเท่าไหร่นะถ้าว่างานแต่งงานจะแต่งงานเอมี่เอาค่าดองเท่าไหร่
10 ล้าน
10 ล้าน10 ล้านครับผมเอาวัวไหมเอาวัวกี่ตัว
เอาควาย
เอาควายดีกว่าโอ้
เอาชัดเจนเลย
ชัดเจนชัดเจนนะครับซึ่งตอนนี้ก็น้องไส้กอดกระดูแลน้องเพิ่นนะครับเป็นการให้เบิ้งแย่งกันไปนะครับให้น้องมีรายได้น้ำกันพร้อมนะก่อนเนาะดีแล้วสู้ๆกันไปนะครับ
เสื้อ
อ่ะเสื้อ เอมี่ใส่ได้ไหมลูก
ใส่ดูดิ
ใส่ได้ไหมครับ
ลองใส่ดู
อ่ะสูบให้น้องสิ
อ่ะลองใส่เบิ้งเนาะ
ลองใส่ดูลองใส่ดู
ใส่ดู ปึ๊บ
ปึ๊บ
แขน
เออ เออ
เอกอยู่นี่
รู้แล้วรู้แล้วเอาแขนมาอ่ะเอาพี่ ปึ๊บ
เออ
ใส่ตัวนี้ต้องลองเล่นละครได้ดิ
มี่เคยดูหนังเรื่องนี้แล้วใช่ไหม ชอบใครชอบปลาณีไหมนางเอก
ใช่เหมือนคนนี้แหละ
เออแมนอยู่ดอก
ชอบหมดทุกคน
อ่ะพี่เอมี่ตอนนี้พี่กำลังหานักแสดงอยู่นะที่จะไปถ่ายหนังเอมี่เล่นได้ไหม
<laughs>
ได้อยู่
อ่ะสมมติว่าฉากนี้ผู้บ่าวนี่เคยรักกับเอมี่แล้วเขาทิ้งเอมี่ไปตอนนี้เขาจะกลับมาขอคืนดีเอมี่จะยอมไหม
ไม่ยอม
ไม่ยอมอ่ะเดินมาท่านผู้ชมครับ อัปมงคลฟิล์มภูมิใจเสนอ กับหนังเรื่องนี้ที่ลงทุนสร้าง กว่ากี่ล้านนะ
2 ล้าน
2 ล้าน โดยท่านนายห้างเต้ยวานอนวอเตอร์ และก็ พ่อเมืองแม่เมืองพนาบุรี และก็เมืองรัตนบุรี น้ำตกพลิ้วราชบุรีแก่งแมบุรีสลิกาบุรีบตองบุรี พันนาบุรีของเรา นายเอกสาวจากดินแดนที่ราบสูงแห่งอำเภอเมืองวังสะพุงฮะแนว เขาเกิดมาพร้อมกับความโอ้เลขหาได้อยู่ไหนแรงสื่อหาไม่เลขแล้วเลขเล่าบ้างเนี่ย
มาไว้วัน
เล่าบ่
บอกเหมือนวันอาทิตย์
อาทิตย์บอกเนาะโอเค อ่ะเดินมาครับ
ครับ
มาที่รัก
ที่รักครับ ขอคืนดีด้วยครับ
มีคนใหม่แล้ว
ตายว่าบาดนี่
ผมมีคนใหม่
มีคนใหม่แล้ว
โอ้เขาบ่สนใจเขาแล้วพี่
ง้อไปง้อไป
แต่งงานกับผมเถอะครับบ่สนใจ
แต่งงานอีดันแล้ว
เอาแล้วเพิ่นได้ผัวแล้ว
ไม่เอา ไม่เอา
ฉันไม่เอา
ไม่เอา เขาไม่สนใจผมแล้วครับผม
โมโหบ่เอาหรอก
ไม่เอา
เออจังไหนก็บ่เอา
บ่หูแล้ว
เออหนีไปซ่าหรอก
หนีไปซะ
หนีไปซะให้ตะกร้าขึ้นเข้าไปนะเขาจะไปเก็บเห็ดนั่น
โอ้เอาขึ้นตะกร้าไป
และนี่คือความสามารถของน้องเอมมี่พี่น้องครับที่มีผมเบิ่งคลิปน้องหลายคลิปมาได้มากมากเบิ่งหลายคลิปแหละพี่ชอบดูเอมมี่นะเพราะดูทีไรมันมีรอยยิ้มให้กับคนที่เขาดูนะครับฝากกดตามช่องน้องก๊อตด้วยนะครับ
ก็ซิล่าข้าวเหนียวจงเจริญครับ
น้องยังซ้ำนี่อ้ายนี่ซ้ำใด
<laughs>
เฮ้ยขอแอดคาราบาวดิแอดคาราบาวแอดคาราบาว
มาชีวิตได้ผ่านเลยไว้แห่งความฝัน
ดาวว่าดอนกันได้ดินี่
เมื่อที่แผ่นแม่เลยจุลแม่
พี่ปูก็ได้นะฮะ
ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่ เพียงตัวและจิตใจ
ไหมไทยแห่งเด็ด
เป็นมิตรแท้เอ้าเสียงอีสาน
ฝากกดติดตามช่องก็อดซิลล่าไอ้ยฝากช่องดิ
ก็ซิล่าข้าวเหนียวจงเจริญ
ข้าวเหนียวเจริญอ่ะแล้วก็ฝากช่องน้องด้วย น้องชื่อช่องอะไรนะฮะ
ช่องอะไร
ซ่องคือในคิงคอร์ด
ครับคนติดตามเท่าไหร่ตอนนี้
คนติดตามเท่าไหร่นะ
ติดตาม10 หมื่นแล้ว
10 หมื่นพรุ่งนี้คนติดตามเท่าไหร่
10 แสน
10 แสนนี่แหละครับเป็นช่องที่มาแรงมาก แม้กระทั่งศิลปินดังบ้านเรายังอายเลยนะฮะ กับช่องข้าวเลยนะ
ข้าวดินคอร์ด
ข้าวเหนียวจงเจริญ
ข้าวเหนียวเดิน
เออเริ่มหิวข้าวแล้วกินอะไรเป็นอาหาร
ฮะกินอะไรนะ
แสลงลวนลวนลวนไปหน่อย
เออ
อายฮักเจ้าอีหลีลีลาวดีน้องฮักอายบ่
หักน้อยกาเว้า
แม่น
อายคนชั้นสูงเปรียบดังนกยุงอายมันนกเจ้า
สาวสายตาอย่าเว้าหาหน้าหาง
ให้ดนตรีมึงเล่นไงวะดนตรีวะเฮ้ยบอกดนตรีบอกดนตรีปรับนักดนตรีหน่อยเออ
เออ
อายฮักเจ้าอีหลีลีลาวดีน้องฮักอายบอ
ฮักกาเว้า
เฮ้ยมึงเล่นดนตรีใหม่ดิไอ้นักดนตรี โอเคเอมี่ขอบคุณมากนะครับก๊อตโอเค
โอเคครับเดินทางปลอดภัยนะครับผม
สู้ เด้อ
แกขี้ดัง
อย่าขี้ดังละ
นี่ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยจากพี่ชายด้วย
อ่ะ เอาไว้ใช้
ไม่ใช่
จะไปทำอะไร
เอาไปเฮ็ดหยัง
ไปชื่อสายชาติ
เฮ้ยเดี๋ยวพ่อโทรมา
เออ
ครับพ่อ ครับพ่อ
พ่อเดี๋ยวพ่องาบ่
พ่องามักอยู่บ่ ไม่ว่าติดต่อสาวให้พี่ป่องนะอยู่เมืองเลยแค่นี้ คุยกับพ่อหน่อย
คุยกับพ่อหน่อยพ่องา
คุยกับพ่อหน่อย เอาจับพ่องานะ
จับเลย
คุยกับพ่อหน่อย
จับ
จับเลยลูกจับเลย
อ่ะเว้าแห้ง
เพราะ
เออ
ครั้งนี้เราทำงานคนละศาสตร์นะวันนี้ ทำงานเก่งมากเลยวันนี้ วันนี้วันเสาร์อาทิตย์อยู่ มันจะไม่เปิดเทอม
อ๋อ
ที่ไหนอ่ะ เขาว่าพ่ออยู่ที่งาน
อันนี้เนี่ยมาจีบใช่ไหมเขามาจีบพ่อเขา เออหนูชอบไหม
หนูชอบไหม
ชอบอยู่
เอ้าต้องมีผัวแล้วไม่บอก
ใครมีผัว
พ่อมีผัวพ่อท่านมีผัวแล้วมีแต่เมีย
ผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
แล้วพ่อทำอะไรอยู่ถาม
ทำอะไรอยู่
พ่อเลี้ยงงัวอยู่นะเลี้ยงงัวพ่อเลี้ยงงัวอยู่นะ
อะไรตัวให้ลูกด้วยนะสองตัว
เอามีลูกเลยลูกแบ่งมาทั้งสองตัว
อ๋อควายสองตัว
อันนี้เคยเป็นคู่กับน้ำควาย
พูดกับพูด
พ่อคอยมันพูดคุณจะพ่อคอย
เขาบอกพูดกับควาย
มาให้สองตัวนี้เดี๋ยว
โอ้วัวนี่บอก
อะไรสองตัว
ให้น้ำพิมพ์หนึ่งให้เราหนึ่งสาม
เป็นสาม
แล้วเนี่ยชอบไหม ลูกชายบอกพ่อเลย ลูกชายพ่อหล่อ
รออยู่นะรอเบิดบ้านอย่างนี้
เมื่อคนนี้หล่อไหมลูกชายพ่อเนี่ยหล่อไหม
รอเบิดดิ
ชอบไหมทีเนี้ย ชอบไหม
ไม่ชอบ
บอกกับพ่อ
บอกกับพ่อหน่อยว่าไม่ชอบไม่เอาเนาะ
ฉันจะไม่เอา
ทำงานที่ไหนนะ
งานโรงแรม
โรงแรมเงินเดือนเท่าไหร่
คนโรงแรมทิเตอร์
แล้วคอลเซ็นเตอร์ บอกพ่อหน่อยว่าเงินเดือนหนูเงินเดือนหนูเท่าไหร่
10 ล้าน
10 ล้าน
10 ล้านวิว
10 ล้านวิวอ๋อเป็นวิวมันแบ่งเป็นวิวมันเป็นเงินเป็นวิวเลย
วิว
หมดโอเคพี่น้องครับเท่าไหร่นะเงินเดือน
10 หมื่น
10 หมื่นอ๋อจาก10 ล้านลง10 หมื่นแล้วค่าห้องเท่าไหร่ค่าห้องพักเท่าไหร่
500
500เขาแต่ก่อนบอก500,000ตอนนี้500เอาสองห้องเอาสองห้องเท่าไหร่
สองห้องเท่าไหร่
สองห้องเท่าไหร่ บางแล้วพอบางแล้ว
สองห้องเท่าไหร่
ห้องเท่าไหร่
50,000
50,000 ดีแล้ว
เออเอา อ่ะเมื่อได้ก็เดี๋ยวก่อนสิเมื่ออาจจะไปฉีดยาของกูวิ่งเลยเนี่ย
วินย้อนว่าขับรถ
เพราะว่าวิ่งย้อนไม่บอก
เอาว่าเป็นยังครับผมอ่ะ ก็ฝากนั่นเด้อ
ฝาก
ไปน้ำเขาเลยไป
ไปกันรถละ